แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะก็อาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะนะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ ่วันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ,ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8 2ติดเป็น กระจกก่อนหน้านี้คะ่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันคันน่ะ,ะมันม,มีมีการเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดอ,อได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ,ะจ<า>ก่อนหน้านี้นก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมค่ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมด หมดสายตาท่านันไม่สามารถจะตัดได้มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหล,ลานหลานลูกก็บอกว่าก็าไปได้ตัวยาอันนี้มาก,ก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากมได้ได้ดีมากๆเลยช่ะ่ะ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอก,ก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะ,ะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะาทานแล้วได้ปลอดภัยมาก,ากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะนนแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะ,จะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญลักอายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตา,หาไหลน้ำตาหัวตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้า,จาเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมาแรงวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่า อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้าก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเจริญสพึกศรีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มีใย,ยในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้ค,ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกคะ่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ ตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อหายครับหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มี แพ้แสงอะไรนะครับค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภยัยค่ะครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต่อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอกตอหินตอกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้น สายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสือ่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค